เอาละครับวันนี้เราอยู่ใน map A Dusty Trip กันอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเขาแจกของฟรีพวกเรานี่ไงรถทหารโอ้โห
โอ้
เป็นไง
รถสวยมากๆเลย
ภูมิใจมากเลยมันเนี่ยแจกฟรีเนี่ยฮะ
เอาไม่ต้องเสีย Robux เลยเจ้าหมี
ไม่ต้องเสีย Robux ให้ทำเลยอ่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าภารกิจก็คือตามหา dog tag 25 อัน ว่าแต่ dog tag คืออะไรอ่ะเจ้าหมี
Dog tag เหรอ dog tag ก็ไอ้นี่ไงเป็นหมาติด tag
หมาที่
เออคนละด็อกกันแล้ว
เรียกภาษี
<laughs> ไม่ใช่
คนละด็อกกันละใจเย็น
อันนั้นก็ตรงตัวไป
ก็ dog tag อะ dog ก็แปลว่าหมา tax ก็ภาษีเปล่าอะ
โอเคทุกคน
อ๋อภาษีหมานี่เอง
ทุกคน ขออธิบายก่อนนะครับก็คือให้ความรู้ทุกคนละกัน dog tag นี่คือป้ายชื่อทหารนะครับ
ใช่ เราต้องไปเสียภาษีเข้าใจเปล่าภาษีของหมา
ไปแล้วไม่มีสาระเลย
เออ
อ่ะนี่มาแล้วเร็ววะทุกคน <laughs> นี่ครับเราตามหาไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับก็25อันเอาไปแลกจะได้รถคันนี้มาเป็นรถทหารดูติดติดไว้เจ้าหมีแต่รถมันใหญ่มากเลย
นี่เหรอ อ่ะวางให้แล้วอ่ะติดแล้ว
ฮะ
ติดอย่างนี้เปล่า
เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยใช่อย่างเงี้ยแหละ
โอ้โหเราจะมองเห็นได้ไงอะ
โอ้
รถที่ไหนติดอย่างนี้เนี่ยฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตอ้าว
รถบ้านแกนี่
<laughs> นี่ปิดประตูเจ้าหมีแต่ว่าฉันว่าอันนี้ไม่น่าใช่แล้วน้ำมันนี่ใช้เยอะไหมคันนี้
ก็ใช้ปกตินะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ
นี่ล้อซิ่งล้อซิ่ง
เนี่ยครับ เจ้าหมีแกจะเอาล้อซิ่งมาทำไมเล่าโอ้โหเอาอันเดิมก่อนสิ
ล้อซิ่งไงล้อซิ่งแกรถมันต้องล้อซิ่ง
จะบ้าเหรอเราต้องรีวิวอันนี้ก่อน
รีวิวไงรีวิวล้อซิ่งไงเห็นป่ะเท่จะตาย
โอ้โห
พวกแบบ VIP เข้าใจป่ะ VIP เขาก็ใส่ล้อกันอย่างนี้
ฉันว่าเอาออกเถอะเดี๋ยวนะเฮ้ยรถติดเอาออกไม่ได้ออกได้แหละ
อะรถติดเหรอติดตรงไหนไม่เห็นมีไฟแดงเลยจะติดได้ยังไง
นั่นน่ะดิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
แกจะมาถอดล้อซิ่งจะทำไมอะฮะ
ฉันจะใช้อันนี้นี่จะใช้
ไอ้
อันนี้
ทำอะไรเนี่ยถามจริงใส่ล้อซิ่งจริงดิมันจะขับได้เหรอ
ล้อซิ่ง เออ ไปได้ดิขับได้หมดอะล้อซิ่งอะ
คันนี้ดีกว่าแบบนี้
โอ้อะไรไม่คอนเทนต์เลยอะอะไรอะเอาข้างหนึ่งล้อซิ่งข้างหนึ่งล้อทหารก็ได้อะ
ฮะ
ขับไปอย่างเงี้ยแหละ
แกอย่าเพิ่งคอนเทนต์ตรงนี้ได้ไหม
ล้อแบบเนี้ยมันจะวิ่งได้เหรอ
เครื่องก็ไม่มีบ้าเครื่องอะไรอะ
ไหน
ไอ้เครื่องปกติหรือเปล่าเนี่ยเครื่องนี้ที่ใส่ไปให้อ่ะ
แต่แกไม่ปกติ
เพิ่งรู้เหรอเขารู้กันตั้งนานแล้วนะ
ฉันว่านะเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยไม่
ของผมก็ผิดระเบียบ
ได้ไปสักทีเชื่อฉันปะ
ไม่ต้องไปหรอกนั่งคุยอย่างเงี้ยแหละแฟนคลับชอบ
เดี๋ยว เอายังอีกยังจะเอาไปอีก
อะไรเอาไปด้วยเผื่อยางแตกทำไงอ่ะ
เอาไปอีก
นี่เป็นไง
ล้อซิ่งเอาไปอีก
เออล้อซิ่ง
<laughs> โอ้โห โอ้นี่จะเอาคอนเทนต์ให้ได้ใช่ไหมเจ้าหมี
โอ้ ไม่รู้เรื่อง กูยางแตกแกจะมาสำนึกบุญคุณฉัน
อ่ะไหนลองนั่งดิโอ้เป็นไงหมีนั่งอย่างเท่ถึงไหมเนี่ยไหนดูดิด
ถึงหมดีอะขาถึงแล้วเดี๋ยวนี้อัปเกรดขามา
โอ้โห
ขึ้นมายังไอ้พวกบ้า
ฉันขึ้นก่อน
จะดุอะไรอ่ะกว่าฉันให้ออกเดินทางดูมืดแล้วอะไรกันเนี่ย
ไป
โอ้โห มืดสนิทเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันแต่ฉันว่ายังเดินได้อยู่นะยังพอเห็นทางอยู่
พวกแกสามตัวไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยให้ฉันทำอยู่คนเดียว
เฮ้ยแต่ข้างในก็โล่งนะเนี่ยดูสิมันเปิดไฟได้ปะเจ้าหมี มีไฟนะครับแต่ว่าทำไมเราติด หัวเราติดข้างบน
ทำไมรถมันอืดจังอะ
<laughs> ก็แกเอาล้อใส่ข้างหลังไงถามได้
โอ้ล้อใส่ข้างหลังมันไม่น่าจะอืดขนาดนี้ไอ้บ้า
ก็ดีแหละรถอื่นขนาดนี้แหละ
ฮะ ไหน ยังไงเนี่ย
ฉันว่าต้อง
มันจะอืดได้ไง
เอาข้างหลังออกอ่ะเจ้าหมี
ฉันเอาออกแล้วกันนะพวกไม่รู้จักวัยรุ่นล้อมันหนักเข้าใจเปล่าไปถึงรถจิ๊บอะล้อมันหนักถ้าใส่ล้อซิ่งมันจะไว
มันอืด ก็แก โอ้โห
ล้อฟอสนะบอกไว้ก่อนเลย
พอเถอะปะเห็นไหมไวกว่าเดิมบอกแล้วว่าล้อข้างหลังไง
โอ้ วิ่งฉิวเลยอะ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหเป็นจรวดเลยไวมาก
แต่มองไม่เห็นข้างทางเลยอ่ะมีเจ้าหมีคนเดียวน่าจะมองเห็นน่ะ
ก่อนทำไมรถมันดิฟง่ายจังเลยเนี่ยฉันบอกแล้วว่าให้เอาล้อฟอสมาใส่เนี่ยเห็นไหมมันดิฟไม่รู้เรื่องเลยใช่เนี่ยดูเดี๋ยวนิดเดียวก็คว่ำแล้ว
ก็รถดิฟ หรอ ก็พวกเราโตเกียวดิฟไง
โตเกียวดิฟอะไรล่ะเนี่ยมันไม่ได้ดิฟแล้วเขาเรียกว่าเสียการทรงตัวแล้วเนี่ย
รถมันขับยาก
หรอ
ขับถอยหลังยังง่ายกว่าอีกเนี่ยดู
จริงๆนะเนี่ย
แต่ฉันกลัวผีอ่ะเราตรงไปกันต่อดีกว่ารอให้น้องๆดูไหมว่า dog tag อะหน้าตาเป็นยังไงพาไปดูไหม
นี่ dog tag หน้าตาเป็นไงเดียวแป๊บเดียวก็คว่ำเลย
มันเลี้ยวตลอดเวลาป่ะเจ้าหมี ว้าวว้าว
ว้าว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 
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เครื่องบินตก
ฟ้าผ่าเหรอ
ลงไปดูเครื่องบินตกเร็วลงไปดูเครื่องบินตกเร็ว
ไหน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 
ไหน
นี่ไงเครื่องบินตกนี่ไง
นี่ไง
ยัง
นี่ไงแต่เราเคยเห็นแล้วแต่เรายังไม่เคยเข้าไปเลยเอาหายไปละ
เข้าไปไม่ได้แล้วหายแล้ว
แต่ว่าเอาจริงๆถ้าเราเอารถปกติมาเมื่อกี้นี่เราตายคารถแล้วนะ
Oh my God.
ก็จริงหรือว่ามันแข็งแกร่งมากรถคันนี้
แข็งแกร่งมากแต่ขับไม่ค่อยได้
แล้ว ไม่ปิดฝาข้างหลังเหรอ มองไม่เห็นเลยอะข้างในอะ
มีใครอยู่ไหมครับมีไฟฉายไหมเจ้าต่อตอปิโดมีไฟฉายไหมมองไม่เห็นนะแกนี่มองเห็นไหม
ใช่ขอเปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะอ่ะส่องเข้าไปก่อนนี้มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหม
นั่นไง
นั่นไงเพื่อนใครเอ่ยน่ารักจริงๆเพื่อนใครนั่น
ข้างหน้านั่นน่ะ
มิวแทน
น่ะ
เกิดก่อนได้เปรียบ
นิวเทง
ไหนเข้าไปดูข้างในสิมี dog tag ไหมเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า
ไม่เข้า
dog tag หน้าตาเป็นยังไง
ฉันมีในกระเป๋าอยู่อ่ะที่เก็บไว้อะดูไหม
เก็บอาหารกินด้วยไหน
ไหน
เอาให้ดูแป๊บหนึ่ง
อาหารเหรอ
นี่อันเนี้ยคือ dog tag
อะ
item ที่เราไว้ใช้แลกรถ
อ๋อนี่ไงครูบอดี้ไปเก็บมานะครับ dog tag อันนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆไปเก็บมาให้ได้25อันแล้วก็ไปแลกที่หน้าล็อบบี้ได้นะครับก็จะได้รถเหมือนผมเลยแล้วเราสามารถเอา dog tag จากของเพื่อนได้ปะเนี่ยเราเก็บมาใช่ไหมแล้วเราเก็บใส่กระเป๋าเฮ้ยเก็บได้ เอาเก็บไม่ได้เหรอ
โอ้โหยายก็ตกใจนึกว่าสามารถขโมยของเพื่อนมาได้
โอเคเพราะฉะนั้นเหมือนต่างคนต่างหาเลยทุกคนเนี่ยอะเจ้าหมีเดี๋ยวฉันขอลองขับบ้างสิ
ดีขับไปเลยลองดู
อยากรู้ว่ามันขับยากไหม ปึ๊บ
ไม่ยากหรอกง่ายๆ
โอเค
ไปลองดูเอา
ประตูหลุด
เดี๋ยวประตูหลุดประตูหลุดเดี๋ยว
ประตูหลุดเจ้าต่อตอปิโดประตูหลุด
เก็บมาเจ้าหมีเก็บมา
ประตูหลุด รอด้วยพี่บ้า
ขึ้นมาเร็วโอ้โหตัวก็ใหญ่ ออกเดินทาง
ไปกันเลยพวกเรา
ออกเดินทางไปเล ยเย้
ก็ขับ
ใจเย็นๆนะค่อยๆเลี้ยว
ค่อยๆนะค่อยๆนะใจเย็นๆนะ
นั่นแหละตรงไปเลยเป็นไงสนุกไหมขับรถเนี่ยฮะ
ก็ขับไม่ยากนี่
ขับไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆอย่าเลี้ยวแล้วกันเดี๋ยวรู้เรื่อง
เฮ้ยอะไรอะเรือนกระจก
เป็นไง ลองไปเช็คดีว่าเป็นไง
จัดการยิงให้เอง
เดี๋ยวนะ
ไปเจอ bandit อ่ะ
ตัวใหม่มีตัวบัฟ
มันมาหาเรื่องเรา มันมาหาเรื่อง
ตัวใหม่
กับสปินเตอร์
การมันนี่แน่
แต่ว่ามันจะมี dog tag ไหมเฮ้ยนี่ไงเจอ dog tag แล้วเห็นปะ
นี่ไงนี่ไงนี่
เจอ dog tag
เนี่ย
นี่
เจอ dog tag ในที่นี้แล้วฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ของคอจะหวี
ไหนมาดิ
ของคอ ของคอ
ตบใครอ่ะเดี๋ยวดูชื่อดิ ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโดบ้าอะไรยังไม่ตาย <laughs> นี่ครับผมก็ได้มาแล้วเรียบร้อยก็เก็บแต่ว่าจำไม่ได้กระเป๋าน่าจะเก็บได้4ปะ4ช่องปะ
ใช่กระเป๋าเก็บได้4ช่องกระเป๋าดั้งเดิมอะนะ
โอเคเก็บไว้ก่อนเรียบร้อย
นี่เพื่อนใครอ่ะสกีบีดี้
เจ้าหมีแกะ
เพื่อนเจ้าครูบอดี้แน่นอนเพราะว่าไอเนี่ยถ้าเกิดว่าครูบอดี้ไปอยู่ข้างในนะใช่แน่นอนเลยหัวโล้นเหมือนกันเลย
มากกันนี่ขับไปยาวๆเลยเดี๋ยวมันก็ไปคว้าข้างหน้าแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไปเลยคนครบแล้วไปเลย
โอเค
เดี๋ยวยายยังไม่ได้ขึ้นรถเลยรอก่อนแป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ทิ้งไว้นี่เลยดิเดี๋ยวก่อน ไม่เดินเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างก็ต่อจะไปโดรถแรงไหม
ก็แรงนะแต่
เนี่ยมันวิ่งบนทะเลทรายได้นะรถคันนี้บอกไว้ก่อนเลยเป็นรถทหารใช้ในกองทัพใช่ใช้วิ่งบนทะเลทราย
ฉันอยากลองเอาไปแบบว่าทับพวกแบบซอมบี้พวก mutant อะ
ก็ลองดูดิจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ก็
แอมและ
รถน่าจะกระเด็นนะแต่ว่านะลองมุดอุโมงค์ให้ได้ก่อนเผื่อรถจะคว่ำนี่เหยียบมา 2,000 เมตรแล้วอ่ะยังไม่คว่ำเลย
ใช่ อย่ามา 2,000 เมตรไม่คว่ำหรอกถ้าขับดีๆอ่ะลองเลี้ยวดูดิจะได้รู้ว่าคว่ำไม่คว่ำ
เนี่ยเลี้ยวแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
อย่าเบรกดิ
เป็นไงเลี้ยวแล้วดูรถสาย แวะเติมน้ำมันมาเอ้ยเบรก
อะไรอ่ะ ดูซิใช่เพื่อนใครป่ะน่ะ
ไม่ใช่เพื่อนยายแน่นอน
ไหน
ไม่ใช่เพื่อนฉันแน่ๆ
มันไม่ใช่เพื่อนยายหรอกยายหน้าแก่
ทำไมปั๊มที่นี่มีแต่ซอมบี้ mutant
มา มันตียายเดี๋ยวยายหลบก่อน
มิวแทนไม่ยอมเติมน้ำมันให้อ่ะ
นี่พวกเด็กปั๊มทั้งหลายหักเงินเดือนเลยไม่เติมน้ำมันให้เนี่ย
เฮ้ยลองติดอันนี้ไว้เจ้าหมีเดี๋ยวเราติดอันนี้
อาจจะทำให้รถขับเคลื่อนดีก็ได้
คอนเทนต์หรือคอนเทนต์ลอง ติดใบพัด
คอนเทนต์เยอะจริงๆพวกยูทูบเบอร์
ถ้ากดสวิตช์รถเราอาจจะพุ่งไปเลยก็ได้นะใครจะไปรู้สวิตช์ข้างบนปุ่มแดงๆลองดู
ได้ปะ
มันเหมือนรถใช้พลังงานลมอ่ะ
ใครก็ได้มานั่งสิอยากเห็นน่ะ
<laughs> น่ารัก
มานั่งขับสิอยากเห็นพัดลมข้างหลัง
มันก็เป็นพัดลมง่อยๆพัดลมนึงอะไรไม่ได้เฮ้ยเจ้าต่อตอปิโดแกมาดูข้างหน้าดิ
ฮะ
นี่หน้าปกคลิป
<laughs> ท็อปซอมบี้ไป
หน้าปก
แล้วข้างในมี dog tag ปะ โอ้โหกว่าจะเจอ dog tag ทุกคน อุ้ยเจ้าหมีดัง นี่ครับมีเก้าอี้นี้เราเคยใช้แล้วนะครับเอาเจ้าหมี
เก้าอี้นั่งไว้ตรงนี้อะไรฮะ
แกเอาเก้าอี้ไปด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ไปด้วยอยากเช็ควิวป่ะล่ะแกลองไปนั่งดูดิเจ้าต่อตอปิโดแกลองนั่งดู ตรงนั้นแหละเช็ควิวเช็ควิวเป็นไง
เออเฮ้ยนั่งหลังก็
เป็นไง
สวยงามนะเจ้าหมี
นั่งหลังสวยงามมาเป็นไงเดี๋ยวดูแล้วกันเจ้าต่อตอปิโด
ไหน
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ยเจ้าหมี
เป็นไงวิวสวยไหม
เฮ้ยได้ดูวิวด้วย
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวคุณยาย
อะไร
มาถ่ายให้หน่อยดิข้างหลังอ่ะ
ให้ยายโอ้ไหนลองขับได้ยัง
ไหนฉันอยากเห็นตัวเอง
โอ้โห
ว้าว
เจ้าต่อตอร์ปิโดนายเท่มากๆเลยแต่รอยายด้วยยายวิ่งไม่ทันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
แกล้งแกล้งแกล้งมันแกล้งมัน
ฉันไม่ได้ขับ
ยาย stamina หมดแล้ว
เอ้ยคุณยายออกกำลังกายบ้างเข้าใจไหมคนแก่ต้องออกกำลังกายบ้างเข้าใจเป้าฮะ
ฉันไม่ได้ขับซะหน่อยเจ้าหมีมันขับฉันให้แกถ่ายให้ฉันดูเฉย
มันจะถึงยังไม่คุณยายมันจะถึงยัง
ฉันกำลังวิ่งไปอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ๆยัง ไกล
จอดรอจอดรอจอดรอยายแล้วยายอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่ช็อกตายแล้วน่ะ
อีกแป๊บนึง ยายยังอยู่
ไปยัง
ไหนไหน
ยาย
เร็ว
ยายหอบอยู่ตอนเนี้ย
ฉัน เจ้าหมีลองนั่งนี้ เออ
โอ้โห
เอาปิด
วิวดีอะเนี่ยแล้วแกจะปิดทำไมอ่ะ
ไม่ได้ จะขังแกไว้ข้างในทำไม่ได้แหละ
ไอ้ใครจะนั่งตรงนี้แกนี่จะนั่งนี่ไหมล่ะฮะ
ยายขอนั่งตรงนี้แล้วกันยายไม่ไหวแล้วยายหอบขึ้นคานขึ้นรถไม่ไหวแล้ว
ยายขึ้นคานนะ
จะบ้าเหรอฉันยังไม่เจอตายฉันไม่ขึ้นคานหรอกนี่เนี่ย
เออนั่นแหละชมวิวไปชมวิวไปเดี๋ยวฉัน
ชมวิวไปขึ้นรถแล้ว
นั่งกับเจ้าหวีเอง
ขึ้นรถไปเราจะไปอะนะเดี๋ยวฉันขับเองไม่ต้องแล้ว
ไปเลย
One eternity later.
เกิดอะไรขึ้นเจ้าหมี
อ่ะ ไม่รู้อ่ะอยู่ดีรถมันดับอ่ะ
อย่าบอกนะว่ารถเสีย
โอ้โห น้ำมันก็เติมมาเยอะแล้วนะเนี่ยมันจะเสียได้ยังไงน้ำมันเครื่องหมด
เดี๋ยว
หรอ
โอ้โห
ใช่
เกลี้ยงเลย
เรามีเปลี่ยนปะอ๋อมีใส่อยู่
มีอยู่น้ำมันเครื่องใช่ฉันเตรียมพกมา คนเตรียมตัวมาอย่างดีก็อย่างนี้แหละโจดูด้วย
โอ้โห
ไง
ชุดแกไม่เหมาะกับการแบบทหารเลยนะ adventure
ฉันบอกไว้ก่อนฉันอ่ะเป็นแบบ VIP เข้าใจป่ะส่วนพวกแกก็น้องๆหนูๆอ่ะเข้าใจป่ะฮะต้องให้ฉันเนี่ยเป็นคนคอยแบบดูแลดูดิพวกนี้นี่คนนี้ตายอย่างเงี้ย
ชุด ไหนดูดิ
มัมมี่ตัวเนี้ยเนี่ยมัมมี่ตัวเนี้ย
เดี๋ยว ลงไปดูข้างหลังหน่อยดิ
มัมมี่ตัวนี้ตายอย่างเงี้ย
ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายแต่ฉันขออาหารหน่อยน้ำดื่มหรืออะไรก็ได้
แกนั่งอยู่เฉยๆฉันจะขับรถฉันต้องใช้พลังงานเยอะกว่าแกอีก
ไม่น่าพูดนะคำนี้จริง
เดินมา
<laughs> เดี๋ยวนะมันมืดอ่ะเรารอตอนเช้าวะ
อีกนิดนึงเราก็จะถึงกันนะรอก็ได้นะเรามาตั้งแคมป์ตรงนี้ดีกว่ารถแคมป์
เออ พวกเราเป็นทหารกันนะตอนเนี้ยเราต้องตั้งแคมป์กัน
แคมป์ตรงนี้แกไปรอตรงนี้
อาหารอาหารยายหิว
ดินตรงนี้เดี๋ยวเจอพยาธิคุณยายก็กินเข้าไปเลยแล้วกัน
จะบ้าเหรอ
ไอเดือนไอเดือน ไอเดือน
ฉันเป็นคนนะไม่ใช่สัตว์ประหลาด
ไปนอนเจอพยาธิ
ว้าวอาหารมาได้ไงเนี่ยเยอะมากเลย
ก็เสกมาไงถามได้อะ
เขาไม่รู้เลยมั้ง
ดูดูสิ
มี Robux ก็ใช้ Robux ให้เป็นประโยชน์ดิ
นี่ หันไปดูดิหันไปดู
ฮะ นี่ไงตั้งแคมป์ตรงนี้ไง จะเช้าแล้วเนี่ยดูกลางวันแล้วจะเช้าแล้วเราจะ
เยี่ยว
6 โมงเช้าแล้ว
เจ้าหมี
เอา
หิว
กินเลยกิน
กินก่อนกินก่อน
หิวหิวหิวยายกิน
กิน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 ทุกคนกินทุกคนกิน
กินแล้วเดี๋ยวตายเร็วรีบกินเดี๋ยวตาย
กิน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 
เร็วเจ้าต่อตะบิโดรีบกินเร็ว
ยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะยังเสกน้ำมันอะไรกันมาอีก
อย่าไปบอกเขาสิอย่าไปบอกคนดูเขาสิ
อย่างนี้เลย ต้องบอกเขาก็รู้แล้วโอ้ย
โอ้ย ไม่บอกเขาก็เห็นดูเนี่ย อันนี้ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยไปใครจะนั่งหน้านั่งหลังเอาเร็วบอกเลยเอาเร็ว
โอเค จะต้องผ่านไอ้นี้ใช่ไหม
ฮะอะไร อะไร
ผ่านแม่น้ำใช่ไหมฉันขอนั่งหลังละกันอยากลองดู
เอาได้เอาดินั่งหลังเลยคุณยายมานั่งหน้าเร็วเดี๋ยวเรา
ได้
อุ้ย
จะต่อเพลงกันขับรถไปต่อเพลงกัน
ได้ได้
เดี๋ยวนะจะหลุดไปเนี่ยเก้าอี้
นะ ขอนั่งข้างหมีนะ
ได้เลย
โอเค
มา
ไป
สตาร์ทแล้วนะไป ไหนลองดูสิ
ลุยไปเลย
ดูซิว่าจะ
ดูเลยนะ
ลุยเลย
ไปได้ไหมรถคันนี้
วิ่
ว้าวฉันเห็นวิวแล
ไปเลยพวก้
ง
ว
เราเอาดิฟดิฟดิฟเดี๋ยว
โอ
ถอยห้ลังขึ้นมาด้วยบอกไว้ก่อนเลย
ฮะเดี๋ยว
นี่ดิฟถอยหลังขึ้นเลยเนี่ย
อะไร
Oh my god.
พี่ก็เก่งเกิน
ใช่โหดปะล่ะถอยหลังขึ้นเลยนี่แน
พี่ก็เก่ง่เกิน
โหดมาก
เป็นไงเป็นไงถอยหลังขึ้นเลย
ฉันไม่เคยเห็นใครทำขนาดนี้มาก่อนเลยดิฟขึ้นบกเนี่ยโอ้โห
สุดยอด
รีบขึ้นบกถอยหลังขึ้นเป็นไงล่ะ
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยฉันขอลง
ฮะ ทำไมมีอะไร
โอเคเปล่าฉันจะเปลี่ยนฉันแค่อยากดูวิวเมื่อกี้เฉย
โอเค
อยากดูวิว ขึ้นรถยัง
ๆขึ้นแล้ว
ไม่จอดแล้วนะใครปลุกชวนปวดฉี่เอาหนังยางมัดเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
ฮะว่าไงนะ
หนังยางมัดเลย
พี่ก็โหดเก
ปวดฉี่ไปิให้ฉี่แล้วไหนๆเราก็อยู่กัน4
น
คนแล้ว
ฮะ
นั่งเงียบๆแล้วมันก่อยเพราะฉะนั้นเรามาต่อเพลงกันเลยดีกว่ามาเราร้องเพลง
ได้เลย
จัดไป
มา
มา
มามาจัดไปเลยมามา
ฉันร้องก่อนเลยอะ
อ่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญ
สำคัญสำคัญ
สำคัญ
ครูบอดีอยู่ด้วยกัน
สำคัญ เดี๋ยว
งั้นตาฉันจบฉันชอบเยี่ยวมันผิดหรือไง
ฉันชอบเที่ยว
ชอบ หาเที่ยวเหรออ๋อโอเค
ปวดเยี่ยวทีเป็นเยี่ยวสีหมู จะมีใครมีเพลงว่าร้องอีกนี่ร้องนี้เราสร้างบรรยากาศหน่อย
เดี๋ยวฉันร้อง
มีอยู่เพลงหนึ่งแต่เพลงนี้ออกจากต่างประเทศนิดนึงนะ
อ่ะเพลงอะไร
เพลงอะไร
ฮือเฮลฮือเฮล ฮือฮาฮือเฮ
นี่แกเป็นขายเฉลดก่อนไหมเจ้าครูบอดีฮะ
โอ้ ได้แกดี้แกดี้สิอ่ะแกดี้สิ
นี่เดี๋ยวดู
นี่ร้องอีกกันเนี่ย
เดี๋ยวดูเพลงฉันนะ
อ่า
แจ้งทำเป็นยวยกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีเงินจ่ายเจอพ่อค้าโคตรลายแล้วจับใส่ท่าเพชรดีก
อ๋อี แต่ละคน
แอนนี่กินเพชรดี
โอ้ย
ฉันไม่ใช่หมานะ
ไหนมาลอง test แกนนี่พูดบล็อกดิ
ไป
น่าใช่เลย
นี่แกหลอกว่าฉันเป็นหมาเหรอโอ้โหเดี๋ยวถ้าฉันลงไปแกมีเรื่องแน่
เดี๋ยวก่อน ว่า เดี๋ยวก่อน แกนนี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันแกนนี่เป็นพันธุ์อะไรอ่ะแอดเวเชียนหรือลาบราดอร์
ฉันน่ะเหรอ ฉันเป็นลาบราดอร์ก็ได้อะไรอ่ะไม่ใช่ฉันเธอหน่อยฉันเป็นไอ้เจ้าหัวโล้นทั่วไปอย่าง
เฮ้ย แก ไม่ใช่ลาบราดอร์อ่ะแต่ฉันว่าแกน่าจะพุดเดิ้ลนะ
ฉันไม่ได้มีขนขนาดนั้น
นี่
อะไร
จะเป็นพุดเดิ้ล
อะไรอะต่อตอร์ปิโด
เลิกเถียงกันได้แล้วพวกเราต้องตั้งใจเดินทางนะ
โอ้โห
นี่ฉันก็ขับรถอยู่ไง
แหม แกนี่ตัวดีเลย
ฮะ
ใช่
เฮ้ยเจ้าหมี
อะ ไรหิวเหรอเอาแวะหน่อยก็ได้
เดี๋ยวนะ ร้านนี้อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เอาแวะหน่อยเผื่อมีอะไรกินนะมีอะไรกินบ้างอะฮะ
นี่เอาอีกแล้วเหรอเจ้าพวกนี้เนี่ยนะ นี่มาทางนี้มาทางนี้มีไฟตรงนี้
เร็ว แวะเร็วเผื่อมีอะไรกิน
ไหน มา
นี่ไงมันไดอินได้ตรงนี้สั่งทางนี้ได้เห็นปะขับรถอ่ะ
ไหน ทางนี้ได้ใช่ไหมได้ทูเหรอ
ใช่ได้ทรูไงตรงเนี้ย
พูดได้ทูปุ๊บหิว KFC เนี่ย
ฉันว่าละ
นี่พ่อครัวทั้งหลายมีอะไรกินบ้างอะฮะโอเคเชฟมาคุยหน่อยดิไหนอะฮะ
ไปตามเฮดเชฟให้แป๊บหนึ่ง
ตามมาเร็วเร็ว
เอาอีกแล้วเหรอ
จัดการมันให้หมดนี่แน่หน้าเหมือนแกนนี่เลย
ฉลาดเหมือนกันอีกแล้ว
จัดการมัน เร็ว
ได้
ครั้งที่แล้วเราก็แวะนะ
การมัน
นั่นไงเฮดเชฟมานู่นแล้ว
เรียบร้อย เฮ้เชฟ
มาแล้วมันออกมาแล้
เอ๊ะเชฟบุกมาแล้ว
อย่าตายเอาอย่าจับตาย
มา เป็นโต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 ปิโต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 
อ๋อ
นี่กันให้กันให้
อ๋อ ว่ายมันพอ
ว้า
คนไป
แป๊บนะกระสุนหมด
ย
ใครหน้าไหมอ่ะเจ้าหมีไฟไหม้
ว้ายกระสุนหม
ช่วยด้วยเดี๋ยว
ด
เจ้าหมีตัวไหม้อ่ะ
ว้ายกระสุนหมดไป
มันจะจับยายเดี๋ยว
มันปามีดแล้ว
นี่
นี่ไง
ไอ้ตายยัง
ห้าวเหรอ
อ้าวตายยังเหรอเจ้าครูบอดี
แอนนี่
ตายแล้ว
เอาจริงนะความรู้สึกช้ามากเลยควรจะเอาปืนออกมาตั้งนานแล้วปะโถเฮ้ย
อะ ฉันบ้าง
อ้าวเหรอฉันไม่รู้
เป็นไงอ่ะ
ฉันก็เพิ่งหยิบมา
นี่จะต่อตอร์ปิโดเข้าตรงนี้
เปิด นี่เจ้าหมีเมื่อกี้แก
อะไร
ไฟลุกว่างเลยอ่ะ
ไอ้ฉันน่ะคนมันฮอตก็อย่างเงี้ยแหละบอกไว้ก่อนเลยเยอะไปต้องฉัน
ปืนอาหารนี่ครับเจ้าหมีจอมขโมยนะครับนอกจากตะกะแล้วยังจะขโมยของคนอื่นอีก
เงียบไปเลยยุ่งเอ้ามีอยู่นี่หว่าเอาไปเอาก็ได้โอ้โห
<laughs> มีแล้วยังจะเอาอีกบ้าบอที่สุด
เลย
วะเจ้าหมี
ไป
แกจะเอาปืนนี้ไปยิง
ยิงอะไรตัวนั้นน่ะยืนหน้าสลอนเลยดู
โอ้โห
นี่
ปืนที่แปลงร่างเป็นอาหาร
นี่ไงเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้อะเจ้าต่อตอร์ปิโดตายแล้ว
นี่
ไม่ได้กล่องมันกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวฉันเอง
กระสุน
ยิงไม่ได้ทำไมยิงไม่ได้ลองยิงมีอีกตัวเปล่า
นี่ไงล่ะ
หรือว่าต้องล
มีข้างในตัวหนึ่งอะ
องตัวเล็กมาเจ้าหมี
ได้ตัวเล็กดิเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กมานี่เราตัวเล็ก
หรือว่ามันใช้ได้กับพวก mutant เจ้าหมีใช่ใช่
เฮ้ยมันยิงไม่ได้อะ
ไอ้นี่มัน Splinter เห็นไหม
เออ
ใช่
โอ้ยเซ็งเลย
ฉันว่า mutant ปะ
แต่ mutant แน่เลยแบบนี้ใช้ไม่ได้
โอ้ ใช่ mutant เนี่ย mutant อยู่ข้างหลังนี่เนี่ย mutant อยู่ในบ้าน
เร็วใครมีปืนรีบข้ามเร็ว
โอ้
อ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยแก
เนี่ย
ร้อย
mutant
ได้ไหม mutant
ไม่ได้
แสดงว่าได้กับทะเลทรายอย่างเดียวป่ะเจ้าหมี
สงสัย
เรียบร้อย
โอ้ยดูท่าโอเคทุกคนแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับในการแบบเอาปืนมายิงพวก mutant แล้วกลายเป็นอาหารนะครับ
ไปเราไปดีกว่าปะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าอุโมงค์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบรถคันนี้ว่าประสิทธิภาพความแข็งแกร่งของรถทหารเนี้ยมันจะทนหรือเปล่า นั่งข้างหลังดีกว่า
อันนั้นแกนั่งข้างหลังผู้บอดีเป็นคนขับแล้วกันฉันนั่งเราจะทดสอบความแข็งแรงของรถยนต์นะเข้าใจป่ะก็คือเราจะขับไปในอุโมงค์เราจะจอดทิ้งตรงนั้นเลยแล้ว
โอเคได้แหละ
ให้อุโมงค์มาทับเราเข้าใจไหม
Oh my god.
ดูสิว่าพวกเราจะตายไหมนะ
เดี๋ยวนะ ฉันลืมไปถ้าฉันนั่งข้างนอกฉันก็โดนดิ
อะไร ลืมอะไร เอ้าทดสอบไงมันไม่มีคนนั่งข้างนอกหรือแกอะไรแกต้องนั่งข้างนอกเข้าใจเปล่า
<laughs>
ไปจอดข้างในเลยขับไปค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆขับเดี๋ยวรถมันเอียง
ได้เลย
ไปแล้วเข้าวงแล้ววงนี้อีกแล้ว
ค่อยๆนะ ไปเลยไปเลยอุโมงค์เนี้ยแหละ
ลูกจ๋า
ขับเข้าไปแล้วก็จอดเลยนะโอเคเครื่องดับนะนั่นน่ะ เป็นไงบ้าง
แย่แล้วข้างหลังมาแล้ว
นั่นแหละเรียบร้อยจะถล่มไหม
นี่ ไปจอดตรงกลางๆเลยโอเคไหม
ไหน ไอ้มันมีเพลงได้ยินเสียงเปล่า
โอ้ มาแล้ว
นี่
มันระเบิดแล้ว
จอดเลยดึงเบรกมือโชว์ด้วยนี่
มาแล้วว้าโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดึงเบรกมือ
ช่วยด้วย
ว้
นี่
จะตายไหม
า
<laughs>
โอ้เดี๋ยวบอกว่าแข็งแรงไง